ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วน้องค่อยยิงนะครับ โอเคไหม เลนหนึ่งมาเลยครับพี่
สองเลนครับ
ได้เลย ช้าๆนะ
สองครับสอง
ดีช้าๆช้าๆช้าๆใจเย็น
ครับผม ช้าเลยครับ
มือนิ่งๆ
อันนี้ไปแลกแฟร์ข้างเลยครับ
เวลาน้องน้องลั่นไกอ่ะกั้นหายใจไว้ ดี
เล็งผ่าน
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
เลยครับเลนสองเลนสามยิงได้เลยครับ
ไม่ต้องเกรงมากน้อง สบายสบาย
เหยียดแขนขึ้นไป เออเล็งเล็งผ่านไป
มาข้างล่างซ้ายนะครับ
สีดำตรงนี้ครับ
พยายามเล็งให้โดนจุดสีดำอ่ะที่พี่บอกอ่ะ
เล็งยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ดีดีดีช้า
ดีดีดี
ดีครับดี
ครับครับ
ดีไหม ยิงอีกสิบนัดนะ
เ
ช้าๆนะคราวนี้ช้าๆเก่งมาก ถ้าเมื่อยน้องก็เอามือลง
เข้ามาเข้ามา
ถ้าเมื่อยนะ
เลนสาม
ถ้าเมื่อยยิงต่อได้เลย เอาต่ำลงมาแล้วช้าๆ ดีมากน้องช้าๆดีเข้าสิบแล้ว
มองผ่าน
ดีครับดี
พอเห็นปุ๊บ
ช้าๆน้องช้าๆดี กดลงมาหน่อย ดีมาก เหลืออีกสองนัดเมื่อยไหม ช้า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 ๆใจเย็นเมื่อยก็เอามือลง อีกนัดหนึ่ง เก่งมาก
เลนหนึ่งครับ
เมื่อกี้น้องได้แปดสิบห้าคะแนนนะ เก่งมากครับ
ยิงได้เลยยิงได้เลย
บอกข้อสแกน คิว อาร์โค้ดได้มันจะมีรูปขึ้นนะ
ยิงเลยครับยิงเลย
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับพี่ เดี๋ยว
เข้าตรงไหนบ้างอ่ะเนี่ยเหรอ
ค่ะสี่ใบร้อยค่ะ
เก่ง มารับรางวัลเหรอ